จากกรณีที่ผู้ว่าปูหรือว่าผู้ว่าวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครนะครับโพสต์ เฟซบุ๊ก ประกาศลาออกนะครับเนื่องด้วยปัญหาสุขภาพที่ไม่แข็งแรงเหมือนเดิมนะครับ และล่าสุดครับมีข่าวออกมานะครับว่าท่านเนี่ยได้จังหวัดลงแล้วนะครับโดยคณะรัฐมนตรีเนี่ยมีมตินะครับให้ท่านไปอยู่จังหวัดนี้และก็แยกโยกย้ายจังหวัดอื่นๆให้มาดูแลแทนนะครับ จากกรณีที่นายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีเนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครโพสต์ เฟซบุ๊ก นะครับระบุว่าสุขภาพไม่แข็งแรงออกพื้นที่ได้ไม่มากไปมาไม่สะดวกออกจากศิริราชแล้วร่างกายไม่เหมือนเดิมโควิดทิ้งร่องรอยไว้มาก โดยนายวีรศักดิ์เนี่ยได้เขียนจดหมายถึงปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับเพื่อขอลาออกจากราชการเนื่องด้วยปัญหาสุขภาพ อันเกิดจากการทำงานแก้ไขปัญหาโควิดและเวลาดูแลครอบครัวอย่างจำกัด ขอให้มีผลในวันที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่แต่ล่าสุดครับทางเพจ Facebook ของรายการเรื่องเล่าเช้านี้เนี่ยนะครับได้อัปเดตข้อมูลข้อความว่าคณะรัฐมนตรีเห็นชอบตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอให้นายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครไปดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง ให้นายขจรเกียรติรักพานิชมณีพ้นจากตำแหน่งผู้ว่าราชการอ่างทองไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี และให้นายณรงค์ร้อยรักพ้นจากตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี ไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครแทนผู้ว่าปูหรือว่าผู้ว่าวีรศักดิ์วิศักดิ์วิจิตรแสงสีนะครับนี่ก็เป็นความคืบหน้าจากกรณีที่ผู้ว่าปูหรือว่าผู้ว่าวีรศักดิ์ผู้ว่าขวัญใจชาวสมุทรสาครเนี่ยประกาศลาออกนะครับแต่ล่าสุดทางครม.ได้ให้ไปอยู่ จังหวัดอ่างทองนะครับไปประจำการดูแลชาวอ่างทองอยู่ที่นั่น นี่คือข่าวไวไทยนิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของ